พลายอันดามัน น้องชายบัวบานนะครับ พ่อเดียวกันนะคนละแม่นะครับ เหมือนมากนะครับผม เหมือนมากแต่งาใหญ่มากนะครับช่วงนี้ ดูดูตรงมันนี่ เหมือนบัวบานตอน ตอนไหนเจียวเลี้ยงเนาะ
ดื้อมาก ดื้อ
อืม หัวก็เหมือนบัวบาน
มันเนี่ยนะมัน
หน้าเหมือน
นิสัยโทษกันมาหมดเลยอะไร
หูเหมือน ขาแข้งขาเหมือนหมด
อะไรครับ นี่ด้วย
อายุเท่าไหร่ครับ
อ่า
อ่านี่ชื่ออะไรอันดามัน
อันดามัน
แต่งาใหญ่กว่าบัวบาน
งานใหญ่กว่า
ไม่ใช่งาใหญ่กว่าบัวบานตอนขนาดนี้ไม่งาใหญ่ขนาดนี้
ที่มัดมันเป็นปูนพอดีมันถูถูบ่อยมันเลยงามจากนั้นหมด
ครับ
แต่มันไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่หรอกงาน
อืม น้องชายบัวบานแม่แม่เดียวกันกับใบบุญ
น่าจะใช่
เห็นใครบอกไม่รู้เมื่อกี้บอกว่าแม่เดียวกันกับใบบุญ
ยายต้อยนะไอ้บ้ายายต้อยเขารู้
ซื้อมาเปล่าครับ
ครับ
อืมโอ้ใหญ่กว่าช้างผมเยอะเลยผมเจ็ดขวบยังตัวเล็กนิดเดียวเอง
โอ้ นี่มันโตมันมันโตเร็วนะดาโตเร็วเลยมัน
เต็มเอีย ครับมันได้พ่อเลยพ่อเขาใหญ่
อืม
เบิร์ดลูกแต่ละตัวมีแต่บึ้มบึ้ม
อืม เรื่องดื้อไม่ต้องพูดถึงแล้วดื้อ
เหมือนกันมากเลยนะเหมือนบัวบานสมัย
แต่ตามใจเขาก็อย่างอย่างนี้นึง
เหมือนบัวบานสมัยยังกำลังเริ่มดังนะครับผม
เออ มันไม่นิ่งหรอกนี่
ครับ แล้วมันรู้ขอรู้อะไรไหมเวลาขี่พาไปไหนไหม
ยังไม่ได้ขี่นะครับยังไม่เคยได้ขี่เลยมาแล้ว
จุงจุงอย่างเดียว
ก็นี่นี่จูงอย่างเดียวแล้วก็มาเดินจากนั่นมาถึงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่นั้นเลย
คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยเรื่องเรื่องนี้
งางาเหมือนเลือดลัก
อืมแต่งามแคบหน่อยเนาะ
งาเหมือนเลือดลักแต่หุ่นบัวบานทั้ง
มานี่นี่ มวยก็ง่าย ดูแล้วว่านิ่ง นิ่งกันมานิ่งฮะ เออนิ่งนิ่ง นิ่งเลย
อืม
อันด้าต่อ
อย่างรอเลยนะครับโตไปก็
เอ้า ขี้กลัวด้วยเดิน
อืมมันไม่ค่อยได้ออกสังคมเนาะ
ใช่
อยู่ที่เดียว
ก็เดินจากตรงนั้นมาตรงนี้แค่นี้เองนั่นแหละ
เกิดอยู่ที่นี่ป่ะครับหรือเกิดอยู่ที่ไหน
เกิดที่พัทยา
อ๋อเกิดที่พัทยาแล้วขึ้นรถมากับแม่ที่นี่
ไม่ไม่ครับก็แยกมาเลยครับ
แยกมาเลย
แยกไปอยู่สุรินทร์ประมาณสักเดือนนึง
อืม อยู่
ไปก็ไม่ได้ฝึกอะไรเราไปมัดแต่เห็นเขาเล็กก็เลยไม่อยากจะฝึกเขา
อ๋อ
สงสารมัน ก็แค่เกาะให้มันเดินตามแค่นั้น
ครับ น่าจะ ซนเหมือน พี่เขา
ยอดเลยเรื่องซนเนี่ย
น่าจะซนกว่าอยู่มั้งดูไปแล้วนี่
นั่นแหละจะว่าสุดยอดเลย
ซนกว่าบัวบาน เดี๋ยวให้หลบทางให้ฝรั่งป้อนอาหารถ่ายรูปหน่อยนะครับผม ตัวสูงอะสูงกว่าถุงทองนะผม ห้าขวบ ถุงทองเจ็ดแล้วยังเปียกเดียว ก็เรียกว่า กระดูก
ยังไง
กระดูกนะครับกระดูกพ่อกระดูกแม่ ใหญ่นะผม เหมือนบัวบานทั้งหมดเลยไม่มีอะไรไม่เหมือนมีแต่งาที่ไม่เหมือนนะผม พองาดินที่ภูเก็ตจะเป็นดินทรายนะมันจะมันจะกินงาไปเยอะนะผม ดินหินเนี่ยดินยังไงครับดิน
ทรายทรายอันนู้น
อืม
ดูไอ้ฟิโก้นั่นตัดแค่ไม่ ได้แค่ปีกว่าแหลมเลย
ของผมไอ เอกสิทธิ์อยู่เชียงใหม่เป็นดินประมาณนี้แหละ งาเสียหมดเลย
ใช่ใช่คล้ายๆกันนี่แหละ
มันมันมัน
แล้วเรื่องของเรื่องไอ้
เวลามันนอนเล่นเล่นอย่างนี้ด้วยยิ่งแต่นี้
ไอ้นั้นมันเอาอะไรห่อไม่ได้เลยงา
ครับ
มา เอาหน่อยครับ
อืม
โอเคซะทำไงอาดามมามานี่มวย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยวก็เล่น
ดู
นิ่งก่อนไอ้นิ่งก่อน
เหมือนมากนะ
สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย
ผมว่าเหมือนนะในสายตาผมนะผม
ครับพี่ครับพี่มวย
ในสายตาผมเป็นว่าผมว่าเหมือนข้างหลังดูโครงสร้างกระดูกครับข้างหลังเล็กนะผม
ครับ วันนะ ครับ เร็วเร็วย้ำมวย
นี่ครับหน้าที่ของเขาคือ ให้ฝรั่งมาป้อนอาหารนะผม ถ้าฝรั่งมาป้อนมันก็นิ่งเนาะ
นี่ แต่เวลาเขาแบบกินอิ่มเขาอยากสนใจเขาก็ยืดไม่สนใจหรอก
แล้วมันเคยมีทำฝรั่งไหม
ยังเลยครับ
ยัง
แต่ถ้าอยู่กับอื่นมันดูแล้วคือแบบ ผมยังไม่ได้จับเต็มที่ไงคือปล่อยปล่อยให้คนอื่นจับก็
อืมครับ
ปล่อย
อ๋อ
มันดูเต็มที่ไม่ได้แล้วต้องดูตรงโน้นด้วย ถ้าหนักก็หนักอยู่ ได้หมดหมดกันไง
โครงสร้างดีมากช้างเชือกนี้นะผม แต่อย่างว่าดินภูเก็ตนะครับทำให้งา งาสึกเร็วนะครับแล้วก็มีริ้วรอยเยอะนะครับผม
อยากได้ได้
กระดูกใหญ่มากนะครับตัวนี้ สวยเลยนะครับผม
เขาไม่ได้ได้
นิ่งดีนะ ดูนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวป้อนอาหารนะครับผม
ตักได้กันตักได้ อ่ะยำยำยำได้